สวัสดีค่ะมากินข้าวแกงไก่นะคะ แกงเขียวหวานไก่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะอร่อยนะมีมะเขือเปราะ ชามใหญ่ด้วย นี่เห็นเห็น ชามจัมโบ้เลย นี่นี่นี่ ใช้ได้เลยจ้ะ มาชวนชิมกินแกง ข้าวราดจานเดียว ยากไม่ถนัด มากินโรยด้วยพริกขี้หนูเม็ดแดง นี่ค่ะ อร่อยไปตามกันไม่ใช่ขนมจีนค่ะ โรยพริกขี้หนูด้วยค่ะก็เหมือนน้ำพริกน้ำปลาค่ะซอยพริกขี้หนู ทีนี้เราก็ พริกน้ำปลาเราก็ซอยพริกขี้หนู นี่ค่ะมะเขือมะเขือเปราะ อร่อย กินไม่ต้องพูดเลยค่ะ วันนี้ข้าวราดจานเดียวของเรา อร่อย ข้าวแกง เขียวหวานไก่มะเขือเปราะ เขือเปราะ กินนี่ค่ะ ใส่พริกลงไป ทีแล้วก็คลุกคลุกคลุกเคล้ากันเลยจ้ะ ถ้ามีขนมจีนก็อร่อยเนาะ ไม่ชอบกินพริกใส่แกงเขียวหวานหรือแกงอะไรต้องโรยพริกแบบนี้นะคะพริกน้ำปลาแล้วก็อร่อย แค่สองเม็ดเลยจะเผ็ดไว้เนาะค่ะ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะ มะเขือเปราะมันนิ่ม กินผักก็ได้วิตามินไปด้วยนะคะบางคนไม่กินผักเขี่ยผักทิ้ง เห็นเยอะเลย กินบางคนกินเหล้านะคะ เขามีกับแกล้มนะคะเขาเขาไม่กินผักแล้วเขาเขี่ย เอาแต่หมูกับเนื้อ นี่แหละ มันไขมันจะเยอะ วันนี้จานใหญ่ จะเยอะไหมเนี่ย นั่งกินมะเขือนะคะเนี่ยมะเขือ อากาศตอนนี้เริ่มเย็นแต่ก็สบายเย็นแบบสบาย อากาศร้อนนี่จะหายใจไม่ออกอากาศเย็นก็ตื่นมาสดชื่นแจ่มใส แกงกะทินานๆไม่ได้กินบ่อย เผ็ดแล้วจ้า สงสัยเราหิวมากอะตักข้าวให้เยอะเลย ใส่พริกหน่อยก็อร่อยนะคะ กินจานนี้หมดแล้วเก่งมากเลย เพราะไอ้ความหิวข้าวเลยตักเยอะ อร่อยค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ กิน หิวน้ำซะแล้วเรา มันก็เผ็ดลงตัวเหมือนกันนะคะ เผ็ดแต่อร่อยค่ะ เหลือนิดเดียว ซึซาซึซาไปแล้วอ่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุข เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ